สวัสดีครับ วันนี้จะทำปลาทับทิมผัดคื่นฉ่าย นี่ปลาทับทิมเอาทอดทอดหมก หมกสะดุ้งอะหมกมันขาวๆเปิดใจแหะหน่อยเนาะเครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย ผงชูรสรสดีเนาะหมดเก้าอะ ไข่โกหัวล้านกับพระชัย อ๋อซีอิ๊วขาว อย่าน้อยน้ำปลาอย่าน้อย ก็มีหอมเตียมหรือกระเทียม ขิง พริกแต้ หั่นหั่นให้มันเป็น ยังไงอะสไลด์สไลด์ตั้งข้างหน่อย หัวละแอนคนไทยก็ห้องเหรอ นะหัวละแอนนะอ่ะสำคัญก็คื่นฉ่ายของเราพูดนะครับอ่ะคื่นฉ่ายอ่ะ อ่ะ จีไฟ ง่ายๆเนี่ยเมนูเนี่ยง่ายๆง่ายๆเลยอะ เอาอย่างก่อนก่อน รอน้ำมันร้อน น้ำมันหนักไปหน่อย
มันหน่อยจะมาออกมา
น้ำมันหนักไปหน่อย พอละ พออย่างละ อ่ะหอมเตรียมลงไป เตรียมซับผมเตรียมซอยนะอ่ะ เรียกเอาปลาลง ปลาลง เครื่องเทศใส่เครื่องเทศว่าเครื่องปรุงนะอ่ะ เอาไปลงไป นี่มันก้อน น้ำลองหน่อยอ่ะ น้ำลองหน่อย น้ำร้อน ปากก้นนักมาได้จิ้มมาแล้ว
อันนี้ใส่มันเลย
อ่าโรยไปเลย ขิง หัวละแอนพริกแต้อ่าใส่ไป โกนให้เข้ากัน
เขาจะกดภาษาเยอะเยอะนะ ไปเลย
ได้ เอาคื่นฉ่าย กินมันละหวานละ โอเคหมกซุป
กระดก ต้องหางก่อน เอาใส่บะหมดอ่ะ
โอ้หมอ หมอนาดหมอนาด เยี่ยมสุดยอดพอละ ที่ป่ามันจะระวัง ครับเสร็จแล้วก็เสิร์ฟใส่จานเลยครับ
มาโคตรหน่อยๆหน่อยแล้วปิ่นดินความเหี่ยเบอร์มันไม่ได้แดก
ใส่หัวนอกครับโอ้นะเนาะ เรียบร้อยครับ ยังไงมันนี่ออยหน้าหน่อยนะครับ แม่ เรียบร้อยครับ ปลาทับทิมผัดคื่นฉ่าย by เชฟเดี่ยว บ๊ายบาย